Wonderful.
เยี่ยมไปเลย
What? <clears throat> Standing water's like Club Med for creepy crawlies.
น้ำ นิ่งๆยังกับคลับแห่งความตายเลยเนี่ย
Okay,
โอ เคโอเคแค่อย่าเอาความโรคจิตใส่หัวฉัน
just spare me the psychosis.
เนี่ย
Now the next portal, you sure it's this way?
เอาละ
No doubt.
ประตูมิติอยู่ข้างหน้าใช่ไหม ไม่ต้อง เดาเลย
And strap on your waders, runt boy.
ไม่ต้องสงสัย งั้นก็เข้าไปเลย สิไอ้เปียกพวกเราจะเข้าไป
We're going in.
โถ่ยไม่อยากเข้า โอเคกลับมาต่อเลยไป
The last portal's this way. We gotta get through here.
ใกล้จบแล้วล่ะ ไปเลยไซมี่ฉันเลือกนาย ไปเปิดประตูเสีย เกมก็ มาใกล้จบแล้วล่ะ
Nice throw, idiot. Why don't you try kicking something in there that's burning?
เอ้าไม่มีอะไรเหรอโถย อ๋อเนี่ยมีประตูไปอยู่ หลอกล่อเปล่าเนี่ย ทำไมงั้นสุดท้ายไม่มีอะไรให้ตายเถอะโรบิน ปะ อู้ new enemy new enemy แล้วดูจะบินได้ด้วยเนี่ยมีปีก ถือตะขอมาก่อนเลย Come get some bro
Now, I know you've already died once, so I'll try and make this one special. Is that the best you got?
อีพกอยู่ระหว่างใช้อีพกอยู่ บูมสติ๊กดีกว่า เอาตัวยิงมันกันเอาไม่ยิงอ่ะงงงเอา <coughs> โถย รำคาญจริง เฮ้ยอุ้ยยิงเข็มยิงเข็มยิงเข็มมานี่มานี่ จัดการตัวเลี้ยง
You know what? You're toast, ugly.
จัดการตัวบนก่อนบินมาแลกหนารำคาญ ตุ้ง สวยแซม
Nice work, Shorty.
สวยแซมดีมากไอแซมดีมาก เอา แซม แซมอ๋อแซมตายแล้ว
There we go.
โอ้ยยังไม่จบฮะ เฮ้ย โย่ไม่ ยิงลูกระเบิด เล็งตัวข้างบนข้างบนเออ ตุ้ง ฮึบหลบได้หลบได้ฮึบ ยึดโอ้ย ยึด
Ring one.
วัดจ้า ก็มาดิครับก็มาดิครับดีมากแซมไป
There's a weight off your shoulders.
โอเคตายชัวร์ไป ยังมีอีกเหรอ ยังมีอีกเหรอ นั่นไงมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเชียวอ้วน no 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 ไอ้อ้วน
You know, 10 to 1 says that hurt.
ไอ้ อ้วน ตุ้ง
Oh, I'm good. That's what you get for messing with the king.
ยังไหวอยู่ยังได้อยู่ผีน้อยไม่ต้องแชทปล่อยอันติไม่ต้องแปลงร่าง ขี่ไม่ได้เอ่ย ยิงก็ยิงโอเคยิงพังแต่กำลังจะพูดเลยยิงก็ยิงไม่พัง มันพังครับ ฮะไม่ต้องสำรวจอะไรมากมายไม่ค่อยมีอะไรหรอกจุด save ครับกลัว bug กลัว bug โอเคไปกันต่อเลย โอ้ ปีนบันได ไม่ต้องบอกทุก อย่างทำไมกูต้องบอกทุกอย่างวะปีนบันไดมันต้องปีนช่างมันเถอะไอ้เหี้ย
So much for taking this route.
อ้าวแล้วไงต่อ ปีนบันไดขึ้นมาแต่ไม่มีอะไรเหรอวะ
Here goes Ashy. He's our man. If he can't do it, the world will end and Sally will suffer a fate worse than death.
อ๋อ
And don't get going. What are you doing screwing around?
บ่น อะไร ไอ้แซม
Hey, you know, the next time I possess you, I might take a few snapshots you'll regret.
ไอ้นี่ใช้นี่ได้ไหมวะดูดิ ไม่ได้โอเคไปไม่ต้องสนใจ เพื่อ แล้วทำมาเพื่อ ถ้าทางนี้ไปไม่ได้ก็ต้องหาทางอื่นไปนะจ๊ะ โอเคโอเคเห็นดูจากสภาพแล้วเราต้องให้แซมขึ้นไปข้างบน แต่ประเด็นคือ ไอ้จุดเปลี่ยนตัวอยู่ไหนเอ่ย ไม่อยู่ตรงนี้ อยู่ไหนเอ่ยจุดเปลี่ยนตัวเนี่ย เข้าร่างแซมเพราะว่าผมเห็นสายไฟ
You smell that?
ไม่
We're in rat country!
Great, a guy who talks crap and smells like it too.
ไม่ใช่ทางนี้แล้วทางไหนวะไม่ใช่ทางตรง เห็นทางตรงเต็มเฟซกูเลยไอ้เหี้ย แล้วไปไหนไปอ๋อนี่บันไดอยู่นี่โอ้ยตาถวย อันนี้เราต้องให้แซมปีนไปเพราะเราปีนไม่ได้ น่าจะ อึ๊บ ข้ามมาแล้วไงต่อ อ๋อนี่อยู่นี่โอเคเยี่ยม
Oh, yeah.
แซมมี่ไปเลยแซมมี่ใส่จุกว้า อึ๊บ ปีนยึบ เราจังหวะรอมัน รอก่อนโอเคมาแล้วไป อุ๊บถอย รอดีกว่า โอเคแต่สภาพเราน่าจะไปอันที่สองได้ โอเค ลง แล้วไงต่อเอ่ย โอ้โห slow run เอา ให้ตายเถอะแซมมี่ ทำไม
Oh, that's great.
ตื้อ ตั้งตั้งตั้งเพลงกุนตีนกุนตีน ไปเลยแซม ปีนไป รอก่อน โอเคไป <coughs> โอเคไม่ช็อตไม่โดนช็อต ตรงนี้ยากละเอาไงดี ชาร์จรอเลย ค่อยๆไปดีกว่าเผื่อจะเกิดเผื่อมันจะเกิดทีละตัว ก็เฮียละทีละตัวก็เฮียละ เฮ้ย โอเคบึ้ม ดูซิไปไหนต่อ โอ้ยติดหิน เฮ้ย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 ไอ้เชี่ยอ้วน ไอ้อ้วนเต็ม ต้องปาสองครั้งถูกมันก็จะระเบิด โอเคได้อยู่ easy easy ไม่ได้ยาก ชาร์จรอดีกว่าเผื่อมีไอ้อ้วนโผล่มาอีก ปล่อยก่อนดีกว่า นี่ไงไอ้อ้วน ไอ้อ้วนอย่า ตุ้ม เฮ้ยมีอีกตัวใช่ไหมได้ยินเสียง เอาไม่มี มึงตายแล้วมึงยังจะทำเสียงอีก Holy shit หนู หนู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  นี่แน่ กับหนูกูเก่งกับหนูกูเก่ง ระวังมันปาหินมาด้วยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยหิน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 โอ้ย โอ้โหมันดักทางมันปลาดักไปแล้วกูรันแล้วกูจุกใส่มีใส่จุก ตู้ ไอ้เหี้ย
Whatever happened to camaraderie among corpses?
โอ้ไอ้นี่แม่งปลาดักทางว่ะ
Love.
โอเครู้แล้วรู้แล้วจำฮึบ เร็วเร็วเร็วไปเร็วเร็ว ปีน สายฟ้ามาก็รอ ไปได้สองช่อง โอเครอ ไป ตายมาสองรอบแล้วเนี่ยมารอบที่สามชัวร์ป้าบแน่นอนช้ารอเลย ก็มาดิครับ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  นี่แน่ นี่แน่ บึ้ม ชาร์จรอเลย เอาทำแม่งติดเข้าไปไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยเอาตัวนี้ก่อนสิแซมไม่ได้เลยตัวหลัง <coughs> เฮ้ยตายเรียบร้อยเอาตรงนี้ติด โอเค ตรงนี้อีกสองตัว ปึ๊บ โอเค แล้วก็เจอฝูงหนูช่างแม่งช่างหัวฝูงหนูไม่สนใจ เฮ้ยปะโอเคปาหินมาแล้วไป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  คลานต่ำด้วยการโผ สวัสดีเด็ดได้ตัวใหญ่ ยาตกโอเคฉี่ ได้เวลามัน หนึ่ง หลบไปพี่บึ้มมาแล้ว ก็มาดิครับก็มาดิครับตบปั้มอ่ะ ทุบตายให้หมดทุบทิ้ง หยุดได้เว้ยกูหยุดได้กดอี ตรง อ๋อ แล้วก็ตายเช่นเดิมนะ มาเจอกูมาพี่ บึ้มเหรอ
Not too shabby.
เอ๊ะ เราเอ๊ะแล้วพี่บึ้มมาตรงไหนวะลืมอ๋อตรงนู้นใช่ไหม นี่ทางนี้ ตรงนั้นมีตัวใหญ่อยู่
Hey, Deadite, over here.
เฮ้ยได้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนเต็มเลยยิง เอาแอชเล็งไปไหนแอช โอเคเรียบร้อยหมด
Suck on that.
เต็มตัวใครอ้วนเฮ้ยเต็มตัวข้าพี่บึ้ม เรามันถือของก่อนถือสิถือเฮ้ยไปเลยแซม
Hey, Ash! I got him!
จังหวะนี้แหละ
I got him! Oh, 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 oh!
เฮ้ย เฮ้ยว้าจ้าโอ้ยเชี่ยไม่ทันไม่เป็นไรเอาใหม่ได้ เออ no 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 อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนระเบิดอะน่ากลัว มาก
See you in hell.
นี่ แต่ไม่ตายช่างมันเถอะ เกิดใหม่ได้ ฮึบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแก๊สเหม็นเน่า
Yo!
เฮ้ย
Ashero!
มาแล้วมาแล้วมา แล้ว
I got this chump on lockdown!
นี่ โอ้ยไม่ทัน ไอ้อ้วนเกิดต่อใช่ไหม จริงด้วย ฮึบ
No, no, you're through.
เฮ้ยยิงไม่โดนเอาใหม่โอเค โอ้ย อ้วนนี่ เล็ง เต็มตัวไปเลยแซมแซมไปเลย โอ้ย
Woohoo! I hooked me a big one!
ยิงแม่ง
<laughs> That had to hurt.
เรียบร้อย สวยเยี่ยมโอเคไปประตูเปิดไปทางนี้เลยแล้วกัน อะไรนี่ หมุนด้วยมือข้างเดียวแรงเยอะมากแอช
That'll work.
Would you consider me your best friend?
Can I have just a few seconds of silence?
Not a big talker, eh?
เราต้องด้วยไม่มีอะไรพูดใช่ไหมใช่ผมไม่มีอะไรพูดครับผมเลย ไปงั้นแหละไม่รู้จะพูดอะไร ไม่หยุดไง ไม่หยุดไง ตรงนี้ก่อนแล้วกัน มาถึง ปรึ้น ลูกกี่เฮ้เอาครับเอาเลือด นิดเดียวก็เอาครับเขาอุตส่าห์มาให้ใช้คุ้ม
You know, that's the best I've felt in forever.
โอเค อันนี้เพิ่มเลือดใช่ไหมถ้าเกิดผมจะไม่ผิดน่าจะเพิ่มเลือดมั้ง แต่ทำไมเลือดไม่เพิ่ม Never mind save ก่อนแป๊บเหมือนเดิมตามมารยาท save ครับ กลัว bug ตุ้ง โอเค
Ash, isn't it great we're finally pals?
แอช
I mean, we had a pretty rough start, but, you know.
ในตอน นี้เราเป็นเพื่อนกันแล้วใช่ ไหมฉันไม่ถึงแบบถึงแม้เราอาจจะเริ่มแบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะนายรู้ใช่ไหมนั่นแหละ
<laughs> Yeah, I did.
Reality check, twerp. I'm not your pal.
เอามาใส่นี่
Yes, sir.
แล้วฉันไม่ใช่เพื่อนแก
Primo pals.
ใช่ แล้วไป
Best buds, soul sister.
เพื่อนที่ดีที่สุดวิน <laughs> แปล ไม่รู้จะแปลไงดี
Well,
ไง
looky here.
ดูนี่สิ
Ooh, that looks deadly.
โอ้ และดูจะน่ากลัว
Oh, yeah!
โอ้ย
Ouch! Oh! Oh! Oh!
ช่างแม่งเดี๋ยวก็เกิดใหม่
All right, we got a light. Let's take this baby back to the beach and play the flame game.
แอ ชเรา นี่ หยิบอะไรเป็นหยิบเศษเหล็กมาซ่อมเป็นหยิบเศษเหล็กมาสร้างเป็นอาวุธได้หมดเลย แอชนี่แม่งจริงๆเลยแอช อะไรที่เป็นเศษเหล็กพี่แกหยิบมาทำเป็นอาวุธได้หมดเลย ปืนไฟ ไปเอาแก๊สจากไหนเนี่ยฮะ ยิงได้เรื่อยๆด้วย <laughs> ยิงได้เรื่อยๆด้วยไม่ต้องหมดไม่หมดครับยิงได้เรื่อยๆ ก็เหมือนกับปืนฮะกรูวี่จริงๆมีกล่องก็นี่ก่อน ได้ไฟฝัน เล่นมันสุดละ ตรงนี้ไปได้ไหมโอเคไปได้จริงด้วย
Groovy.
Groovy หยิบปืนไฟได้มาก็ต้องใช้ คุ้ม โอเคไม่มีอะไรซะงั้น แล้วต้องไปไหนต่อเอ่ย เราได้ปืนไฟมาแล้วเฮ้ยลองดูข้างในก่อนข้างในผมแบบดูนิดเดียวลองดูอีกทีมันอาจจะมีทางไป โอเคไม่มี โอเคงั้นกลับทางเก่า กลับไปทางเก่า กลับไปทางเก่าเอ๊ะนี่อะไรดูยังว่าลืม สำรวจแล้วโอเคไม่มีอะไร อ๋อโอเครู้แล้วรู้แล้วอันนี้จำได้แล้วเพราะว่าเราต้องกลับไปทางไหนรู้แล้วกลับไปทางจุดเริ่มต้นเลย ทางเริ่มต้นเลยจำได้
Come on, keep up!
มาเร็ว
Ash, I'm up to my ears in ugly!
จุดไฟจุดไฟ
Ooh, I want to hit this mook with a little dead food.
เพลินเพลินโอ๊ย
Whoa!
เพลินเลยดิแซม
Oh, ow, ow!
เอาแซม <laughs> แซมไฟไหม้
Put me out! Put me out! Oh,
ก็มาดีครับก็มาดีครับมีไฟครับมีไฟครับผมมีปืนไฟฮะ
oh,
เอาเฮ้ยอุ้ยมี cooldown มี cooldown อ๋อมี cooldown ด้วยมี cooldown
Oh, ow, ow!
ถ้าไม่ cooldown ไม่ก็โกงเกินฮะ
Oh, oh, ow! Put me out! Put me out!
เฮ้ยแซมไฟไหม้
Oh,
ทีบไข่ทุบแม่งทีนึง โอเคตรงนี้มีอะไรสักอย่างยิงด้วย ใช้คุ้มฮะเพิ่งได้มา กองไอ้เหี้ยยิงกล่องไม่โดน โถโอ้ยโอ้ยโอเคปะ ปืนไฟนี่แบบ ถือว่าแม่งมีประโยชน์เลยนะเนี่ยมีประโยชน์เลย สุดติ่งครับสุดติ่ง save หรอไม่ต้องครับ ผมเชื่อมั่นว่ามันไม่น่าจะมี อะไร
Let's see what you got.
ที่เรียกว่า bug ไม่ใช่ monster เงียบนะเด็ดได้ วู้ เฮ้ย เอาเฮียมึงตาย ก็มาดิครับไม่กลัวฮะมีปืนไฟ แอดอยู่แล้วเป็นอาวุธได้หมดโอ้ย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  ตุ้งปะ ไอ้อ้วน ไม่ได้ผมอันนี้ผมไม่มีเจตนาจะด่าคุณผู้ชมนะฮะไอ้นี่ผมไม่ถึงด่าไอ้ปีศาจตัวในเกมครับแม่งเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากอะเอาแซมขอโทษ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 มือมาลั่นโทษทีโทษทีแซมแซมแซม แซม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 โอเค
Stay dead.
อุ้ยโอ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 ้ย เผาครับอย่างนี้ต้องเผาทิ้งครับเอาไปเผาทิ้งเลย ตุ้ง โอเคตรงนี้ แหละ
When you get to hell, tell him Ash sent you.
เอาไอ้เหี้ยติดหินนิดหน่อย แซม รู้หน้าที่มึงใช่ไหม แซมเฮ้ยแซมแซมไอ้แซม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  โถ่เอ้ย รู้หน้าที่มึงใช่ไหมแซมรู้ว่ากูจะทำอะไรกับมึง เผามึงให้แล้วก็เตะ ไปเลยลูกไฟ <laughs> ไอ้เหี้ย ป่ะ
Perfect 10 for style.
เจอกันใหม่ใน part หน้า เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสวัสดีครับ